เริ่มจากคุณดอนสุรนก่อนเลยค่ะ วันนี้ความรู้สึกเลยเป็นยังไงบ้างดีใจไหมคะ
จริงๆดีใจนะครับ เพราะว่า อย่างที่พูดเมื่อกี้นะ จริงๆงานตัวเทศกาลภาพยนตร์นานาชาติกรุงเทพเดิมเนี่ย จริงๆแม้ว่ามันจะมีปัญหาอะไรอย่างไรก็ตาม แต่ว่าเชื่อไหมว่าจากที่ได้เดินทางไปต่างประเทศพบคนในอุตสาหกรรมมาเนี่ย ในคนในต่างชาติถามตลอดว่า มันทำไมไม่มีแล้ว หรือว่ามันจะมีอีกไหม ซึ่งแม้ว่าจริงเขาก็รู้นะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับมันอย่างเงี้ยแต่ว่ามันจะถูกถามตลอด เพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะอย่างที่บอกแหละมันอาจจะมีความผิดพลาดหรืออะไรก็ตาม แต่ว่าตัวงานน่ะมันไม่ได้ผิด แต่ว่ากลายเป็นว่างานเนี่ยมันเหมือนถูกทำให้หายไปด้วย เพราะฉะนั้นถามว่าความรู้สึกเป็นยังไงก็บอกว่าคือเราในที่สุดเนี่ยเราก็สามารถไปบอกเขาได้แล้วว่า ใช่ประเทศไทยเรานำงานนี้กลับมาแล้ว
แล้วคอนเซปต์ของเราในปีนี้ต้องบอกว่าเป็นคอนเซปต์ที่ฟังดูแล้วมีพลังเป็นอย่างมากนะคะ Power in Collaboration พูดถึงตรงนี้สักนิดนึงค่ะ
เพราะว่าการจะทำงาน อย่างเทศกาลภาพยนตร์เนี่ยครับมันเป็นงานที่จริงๆแล้วมันต้องแสวงหาความร่วมมือจากทุกอย่างคือมันไม่ใช่แค่ว่าเรานำหนังมาฉายหรือแม้กระทั่งต่อให้เรานำหนังมาฉายใช่ไหม เราก็ต้องได้รับความร่วมมือแล้วจากเจ้าของหนังจากโรงภาพยนตร์ ยังมีแลบ ที่เขาจะต้องมาดำเนินการเอาภาพยนตร์มาฉายมาเพื่อให้ภาพยนตร์สามารถฉายได้คือมีทีมงานเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วมันเป็นสิ่งที่ต้องอาศัยความร่วมมือแล้วเมื่อมันเหมือนกับที่มีคำพูดนะครับเมื่อร่วมมือกันแล้วมันถึงจะเกิดเป็นพลังขึ้นมาแล้วมันถึงจะเกิดเป็นสิ่งนี้ขึ้นมาได้นั่นคือคอนเซ็ปต์ของมัน
So this film festival is not just a festival where people come in to watch movies or watch whatever short film or any competition that anyone is attending. But this is power in collaboration, meaning there's power in collaborative cooperation between every department and every sector coming together to give this, revive this, and give this power once again. คำถามต่อไปนะคะ ปกติเนี่ย บรรยากาศในงานเป็นยังไงบ้าง เผื่อ ทุกท่านที่อยู่ที่นี่เป็นวัยรุ่น ไม่ได้มีโอกาสได้ไปร่วมงาน อยากจะให้พูดถึงสักนิดนึงว่าบรรยากาศตอนนั้นเป็นยังไงบ้าง
หมายถึงงานบรรยากาศในอดีตน่ะเหรอครับ ถ้าพูดถึงอดีตเลยจริงๆจำได้เนาะมันเป็นงานสมัยก่อนจริงๆต้องบอกว่า ในความทรงจำเลยนะตั้งแต่ว่าไปตั้งแต่ครั้งแรกคืองานใหญ่สมัยนั้นโรงหนังสกาล่าก็ยังอยู่เนาะมีเดินพรมแดงที่สกาล่า มีดาราฮอลลีวูดเนี่ยมาเยอะ ก็มีอะไรหลายอย่างเกิดขึ้นนะในความทรงจำสมัยก่อน การฉายก็จะฉายหลายหลายโรงเพราะว่าอย่างถ้าคนเด็กๆเดี๋ยวนี้เขาอาจจะมองไม่เห็นภาพนั้นหรือแม้กระทั่งคนที่อยู่ในช่วงที่มันหายไปเขาจะมองว่าเอ๊ะเหมือนทำไมเทศกาลภาพยนตร์ จัดโรงหนังเดียวหรือบางทีฉาย10เรื่องบ้าง20เรื่องบ้างแต่จริงๆแล้วอ่ะ เดิมจริงๆอย่างงาน Bangkok International Film Festival เดิมก็เหมือนงานอื่นๆที่อยู่ในประเทศอื่นๆในโลกเนี่ยฮะมีหนัง 100เรื่อง200เรื่อง300เรื่อง ฉายทั่วเมืองในสมัยนั้น จริงๆแล้วมันก็เป็นงานใหญ่นะบรรยากาศ คึกคักแต่มันก็อาจจะมีปัญหาบ้างเหมือนกันมันมีหลายอย่างเนาะซึ่งเราอาจจะละเอาไว้ยังไม่พูดถึงนะครับ
นั่นหมายความว่าโดยปกติแล้วเวลาเราพูดถึง film festival เราอาจจะมองถ้าในมุมของสื่อนะคะ film festival ก็คือดูกันดีกว่าว่านักแสดงต่างๆเขาจะใส่ชุดอะไรมาเดิน red carpet ดูกันดีกว่าว่ามีหนังเรื่องไหนได้รางวัลบ้าง แต่จริงๆแล้วเนี่ยมันมีมิติที่มันลึกไปกว่านั้น เพราะฉะนั้นอยากจะให้พูดถึงประโยชน์ของการมี film festival นี้ที่กรุงเทพมหานครค่ะ
เพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะส่วนนั้นเป็นส่วนที่คนจะมองเห็นได้ง่ายใช่ไหมดาราสักทีซึ่งทีนี้ถามว่าอย่างงานใหม่นี้มีไหมมันก็มีแต่ว่าเรามีให้มันเป็นสีสันแต่ว่าเราคิดว่าสิ่งที่มันต้องเน้นจริงๆอ่ะคือหัวใจของการทำเทศกาลภาพยนตร์จริงๆคือไม่ว่าที่ไหนก็ตามมันต้องยึดโยงกับอุตสาหกรรมภาพยนตร์ มันต้องอย่างน้อยการ ทำครั้งนี้ให้มันก่อเกิดประโยชน์อุตสาหกรรมเพราะฉะนั้นหมายว่าในส่วนของเทศกาลอย่างน้อยขั้นต่ำสุดเรานำหนังมาฉายใช่ไหมคนได้ดูเขาก็ได้เห็นแล้วว่าหนังที่เขาทำกันในโลกนี้เป็นยังไงเราเชิญผู้กำกับเข้ามา เหมือนเขาก็เข้ามาให้ความรู้กับเราว่าเนี่ยเขาคิดยังไงในการทำอันนี้มันขั้นต่ำสุดนะหรือว่า มันมีขั้นที่มากกว่านั้นเทศกาลมันก็ย่อมเชื่อมโยงกับ industry program เชื่อมโยงกับ market ใช่ไหมซึ่งหมายว่าเรามีทั้งโปรแกรมที่ว่าเรามีโปรแกรม pitching ซึ่งจะช่วยส่งเสริมโปรเจกต์ภาพยนตร์ในเอเชีย รวมถึงโปรเจกต์ภาพยนตร์ไทยที่จะเข้าร่วมซึ่งเราจะเชิญคนจากต่างชาติเข้ามา มาฟัง pitch สมมติเขาฟังแล้วสนใจเขาอาจจะเอาเงินมาลงทุนสร้างอะไรได้มันก่อให้เกิดความร่วมมือ มีการนำเม็ดเงินเข้ามาได้มันมีกิจกรรมหลายๆอย่างเพราะฉะนั้นมันอย่างที่บอกว่าคุณหมอได้บอกเมื่อกี้ครับว่ามันเป็นฟันเฟืองอย่างหนึ่ง ซึ่งถ้ามันไม่มีใช่ไหม ทุกวันนี้อย่างหนังไทยเนี่ยก็ต้องไปใช้ฟันเฟืองลักษณะนี้ในประเทศอื่น เพราะนั้นคำถามคือว่ามันเราถึงคิดว่าถึงความจำเป็นว่ามันก็สมควรที่ต้องมี ของเราเองเพื่อที่จะเดินหน้าเพื่ออุตสาหกรรมของเรา
So this film festival is more than just red carpet moments, more than just coming together. But this is where we can together create a platform in Thailand as a hub for everyone in the film industry to come together and help develop films in Thailand, in ASEAN, in Southeast Asia, and make all of what we have here more than just what we have in the country, but make it global. คราวนี้อยากจะให้พูดถึงภาพยนตร์เปิดของเราสักนิดนึงค่ะ ธี่หยด
ภาพยนตร์เปิดนะครับตอนแรก คือมันก็มีตัวเลือกเนี่ยอยู่ หลายอย่างแต่ว่าจริงๆโดยความตั้งใจเลยเนี่ย คิดว่า มันควรที่เป็นหนังไทยอยู่แล้ว แต่หมายความว่ามันก็ต้องอยู่ที่ว่า เขา <coughs> เราสามารถที่จะฉายมันได้หรือเปล่า เพราะว่าโอเคมันก็จะมีเงื่อนไขอย่างหนึ่ง เช่นเดียวกับเทศกาลภาพยนตร์อื่นๆ คือเราขอว่าการฉายเนี่ยเป็น World Premiere ซึ่งอันเนี้ยมันก็ หนังเรามันตัวเลือกเองเนี่ยมัน เราจากที่ดูจากตัวเลือกต่างๆ ทั้งหนังไทยหรือหนังที่ไม่ใช่หนังไทยก็ตามเนี้ยก็คิดว่าธี่หยด3เนี่ยคิดว่า เราตัดสินใจที่จะเลือกเรื่องนี้ก็คิดว่ามันธี่หยด1กับ2เนี่ยเป็นหนังที่ประสบความสำเร็จมากในไทย รวมถึงคิดว่าหนังเนี่ยเป็นที่รู้จัก ในระดับ นานาชาติในหลายๆชาติรู้จักอยู่แล้ว เราคิดว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่เราพูดว่ามันด้วยมององค์ประกอบหลายๆอย่าง คิดว่ามันมีความเหมาะสมนะฮะที่จะเป็นหนังเปิด จึงสุดท้ายก็คือตัดสินใจที่จะเลือกธี่หยด3เนี่ยเป็นหนังเปิดของเทศกาลครับ
ค่ะ So the opening film for Bangkok International Film Festival 2025 is Death Whisper 3. As all of you know, Death Whisper 1 and 2 was really successful in Thailand and globally. So naturally, Death Whisper 3 will be the best choice for our opening film in 2025. ลำดับต่อไปนะคะต้องขออนุญาตมาพูดคุยกับคุณพิมพกาบ้างดีกว่าค่ะ แน่นอนค่ะว่าวันนี้เราพูดถึงว่านอกเหนือจากการที่เราได้มาชมภาพยนตร์ นอกเหนือจากการเราเห็นนักแสดงมาเดิน red carpet แล้วนะคะ ตรงนี้เราอยากสร้างให้ประเทศไทยเป็น hub แล้วก็เป็นแพลตฟอร์มสำหรับทุกคนในอุตสาหกรรมภาพยนตร์ ไม่ใช่เฉพาะในไทยแต่ว่าทั่วโลก อยากจะให้พูดถึงเรื่องของ film market สักนิดนึงค่ะ
คืออย่างนี้นะคะ เวลาเรามอง film festival ปัจจุบันน่ะเราไปโฟกัสที่เรื่องดูหนังเนาะแต่คราวนี้อันหนึ่งที่มันเป็นช่วยส่งเสริมอุตสาหกรรมมากเลยคือไอ้ film market นะคะไอ้ตลาดหนังที่เราพยายามที่จะผลักดันในปีนี้ เพราะว่าเรามองว่าการที่เรามีตลาดหนังเนี่ยมันไม่ได้แค่ว่าเราดึงเอา buyers เนาะ seller จากต่างประเทศเข้ามา เราก็ต้องการแบบ present โปรเจกต์ของคนไทยด้วย เพราะอย่างในปีนี้นอกจาก line up ที่เรามีฉายหนังต่างประเทศแล้วเนี่ยเรามี line up ที่เป็นหนังไทยด้วย เราใช้ไทยพาโนรามานะคะทั้ง10กว่าเรื่อง แล้วก็เรามีไทย pitching ด้วย ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นการที่ทำให้เราสนับสนุนอุตสาหกรรมภาพยนตร์ไทย แล้วก็อย่างนึงคือ เราคิดว่าภาพยนตร์ไทยตอนนี้มันอยู่ในกระแสที่ดีมาก คือคนสนใจเยอะ เพราะฉะนั้นทำยังไงให้มันเกิดการแบบมาเจอกันแล้วคุยกันไปเลยไหมว่าเขาสนใจอะไรในภาพยนตร์ไทย เขาคิดว่าเขาจะลงทุนอะไร เพราะว่าต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่าการลงทุนในเชิงของภาพยนตร์น่ะมันมีมิติเยอะอะค่ะหมายถึงว่าจะลงทุนในแง่ของ IP อย่างเงี้ยเนาะไหมคะหรือว่าอะไรก็แล้วแต่คือตอนนี้ในโลกของภาพยนตร์เองก็พูดเรื่อง IP กันเยอะ เรื่องของการที่แบบมารีเมคหรืออะไรอย่างเงี้ย อันนี้เราก็จะมีโอกาสในการที่เราจะเหมือนสนับสนุนภาพยนตร์ไทยให้มันมีโอกาสที่จะ ทำอะไรได้มากขึ้นนะคะ ก็เลยมองว่าตลาดหนังเนี่ยจะเป็นส่วนที่จะส่งเสริม แล้วก็สนับสนุนให้เกิดการเปลี่ยนแปลงของอุตสาหกรรมภาพยนตร์ไทย มันอาจจะเป็นปีแรกมันอาจจะยังไม่ได้สมบูรณ์นะคะ เพียงแต่ว่าไอแนว คิดอะค่ะ มันอาจจะทำให้ อย่างน้อยน้อยที่สุดคือ seller หรือ buyer คนไทยด้วยเหมือนกันนะคะหมายถึงว่าก็อาจจะมองว่าเขาจะทำงานร่วมกับinternational ยังไง อันนี้ก็คือภาพรวมที่เราคิดว่าเราจะทำเพราะปีนี้เราเชิญเยอะมากเลยระหว่าง buyer นี่เชิญประมาณแบบต่างประเทศนี่คือทั้งยุโรปทั้งเอเชียมาหลายคนมาเยอะเหมือนกันนะคะ แล้วก็แต่ก็เรามีบูธนะคะ ให้แบบเจอกันสำหรับ คนไทยกับต่างชาติ เรามีเสวนาเนาะเรามีการพูดเรื่องประเด็นต่างๆ ที่เกี่ยวกับ Cinema Landscape ในปัจจุบันการเปลี่ยนแปลงของภาพยนตร์โลก แล้วเราก็มี Master Class นะคะ คือเรากำลังจะ confirm อยู่เนาะว่ามีดาราคนที่เราคิดว่าเขาจะมาได้แล้วเขามาทำ Master Class การมาถ่ายทอดแบบ คืออย่าง red carpet อย่างเงี้ย เราคิดว่าดารามาเราอยากให้เขาทำอะไรที่มันแบบมีประโยชน์ต่อคนดูเหมือนกัน เช่นมี Master Class มาแลกเปลี่ยนกันอะไรเงี้ย แล้วเราก็มองว่าอีกอันนึงที่เราสนใจมากก็คือ talent ของเมืองไทย คือคนไทยอ่ะ เก่งมากเลยนะคะ ในทุกๆส่วนเลยไม่ว่าจะเป็นแผนกไหน แล้วเขาไปทำงาน global เยอะ อันเนี้ยอาจจะมาแลกเปลี่ยนกันว่าเออไอ้ทิศทางในการที่เขาไปทำงานใน global มันส่งผลยังไงกับเขาบ้าง แล้วก็อันนี้ไม่ได้เป็นการแลกเปลี่ยนให้คนรุ่นใหม่เขาได้มีแรงบันดาลใจ คือในแง่ของ Market มันไม่ได้รวมเฉพาะพวกคนซื้อคนขายเนาะ เราก็อยากจะดึงเด็กภาพยนตร์ เด็กที่กำลังเติบโต เด็กที่กำลังอยากจะเข้าอุตสาหกรรมเนี่ยเข้ามามีส่วนร่วมในการที่เขาจะได้เรียนรู้ว่า ถ้าเขาจะไปทิศทางนี้เขาควรจะเรียนรู้อะไรบ้าง เพราะฉะนั้นเนี่ยองค์รวมของมันมันก็จะมีความหลากหลายของการ ทำอันนี้แล้วก็ pitching เนาะที่คุณดอนพูดไปก็คือเรามี Asian Project Pitching นะคะ ก็คือเปิดรับ โปรเจกต์ในเอเชีย แล้วก็มาเลือก 10 เรื่องเชิญเข้ามา pitching แล้วก็มีกรรมการตัดสิน แล้วก็มีไทย Project Pitching ก็คือโปรเจกต์คนไทยนะคะ แล้วก็มีการแบบคัดเลือกแล้วก็ตัดสินให้เงินรางวัล คือเงินรางวัลก็เป็นการสนับสนุนให้เขาแบบได้มีโอกาสทำอะไรต่อ อีกอันหนึ่งก็คือหนังสั้น อันนี้เรามองว่าหนังสั้นมันน่าสนใจในแง่ที่ว่าแบบคนรุ่นใหม่อะค่ะ คือประกาศไป 3 วันคนส่งเข้ามาเกือบ100แล้วค่ะตอนนี้หนังสั้น คือคนส่งมาเยอะมากในเอเชีย คือมันเหมือนกับว่าวงการตอนนี้มันกำลังต้องการ การสนับสนุนที่มันแบบ เหมือนในทุกภาคส่วนนะคะ ก็เลยเล่าให้ฟังว่าในภาพรวมของงานมันไม่ได้แค่มีแค่เรื่องของการฉายหนัง มันมีทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเพื่อจะเอื้อต่ออุตสาหกรรมภาพยนตร์ไทยด้วยเหมือนกันค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ฟังดูแล้วน่าสนุกมากเลยนะคะ เพราะว่าอย่างที่เรารู้กันนะว่าปกติแล้วเวลาที่เราเห็นภาพข่าวออกมาว่าจะมีการจัด film festival ขึ้นทุกคนจะบอกโอเค วันนี้ศิลปินคนนี้ใส่ชุดอะไร วันนี้เรามีหนังเรื่องอะไรมาฉายบ้างแล้วคือแค่นั้นแต่ว่าวันนี้ที่เราคุยกันอยู่เนี่ยเหมือนกับว่าเราจะมาทำให้อุตสาหกรรมนี้สามารถที่จะโตขึ้นเรื่อยๆแล้วก็ไม่ได้โตเพียงอย่างเดียวแต่ว่ายั่งยืนไปด้วยกันอีกด้วยนะคะ So one of the key activities that we'll have in this film festival is, of course, the film market, which we will not only focus on buyers or us, producers, filmmakers, but we are trying to build an ecosystem where everyone in the film industry, whether they're in Thailand, in Asia, or from globally, can come together and share experiences and tell us how we can together create a sustainable landscape for the film industry globally. คราวนี้ขออนุญาตมาพูดคุยกับผู้กำกับ ซึ่งคุณเป้เนี่ยนะคะ เป็นทั้งในส่วนของเคยเป็นมาละในแทบจะทุกบทบาท คือเป็นศิลปิน เป็นนักแสดง เราเดิน red carpet มาแล้วมากมาย แล้ววันนี้เรามาในฐานะของการเป็นผู้กำกับ อยากจะถามสักนิดนึงค่ะว่าความรู้สึกที่ 16 ปี งานนี้กลับมาอีกครั้งหนึ่งรู้สึกไงบ้างคะ
สวัสดีครับ ก็วันนี้ก็มองไปก็เจอแต่ผู้กำกับที่ผมดูหนังเข้ามาหลายคนนะครับ ก็ตื่นเต้นมากครับที่มาอยู่ตรงนี้นะฮะแต่คิดว่าปีนี้ผมน่าจะพูดได้เพราะว่าปีนี้เป็นปีที่ผมได้ร่วมงานกับทางกระทรวงวัฒนธรรมหลายครั้ง ได้พาไป film festival หลายที่ แล้วก็นึกๆอยู่ว่าเอ๊ะ film festival ไทยมันหายไปไหนแล้วเนาะจนสุดท้ายไม่กี่ประมาณเดือนที่แล้วก็ประกาศจัดอันนี้ขึ้นมา ก็รู้สึกดีใจนะครับที่จะมี อย่างที่คุณดอนบอกว่ามันมีฟันเฟืองอย่างหนึ่งเกี่ยวกับวงการภาพยนตร์ที่มันมีในต่างประเทศ แล้วเวลาเราไปเนี่ยเรารู้สึกถึงประโยชน์ที่มันเกิดขึ้นกับชุมชนนั้นๆ แล้วก็เกิดขึ้นกับ ผลงานที่เรานำไปฉายรวมถึงคนที่อยากจะนำเสนอผลงาน ผมขอยกตัวอย่างอย่างหนึ่ง ผมไปอูดิเน่มา ก็ทางทักก้านี่แหละก็คอยช่วยเหลือจัดการเรื่อง เงิน แล้วก็ ไปเจอ filmmaker คนหนึ่งชื่อคุณแจนิสครับ เขาเป็น filmmaker ชาวฟิลิปปินส์ ผมก็ถามเขาว่าเขาได้ทำหนังได้ยังไงทำไมหนังเขาถึงได้มาทำเขาบอกว่า สิ่งที่เขาทำได้เนี่ยก็คือการที่ไป film festival เยอะๆ เขาไปหาโอกาส เขาไปขายงานเขาขายโปรเจกต์เขาจนสุดท้ายโปรเจกต์เขาในงานที่อูดิเน่เนี่ยได้รับ อันดับหนึ่ง ในสาขาผู้กำกับหน้าใหม่ยอดเยี่ยม ผมก็เลยรู้สึกว่าถ้าเรามีเวทีอย่างนี้เกิดขึ้นในบ้านเราซึ่งมันพร้อมทุกอย่างเราเป็นเหมือนจุดศูนย์กลางของอะไรหลายๆอย่างนะครับในภูมิภาคเราเนี่ย ถ้ามันมีตรงนี้มันทำให้น้องๆหรือคนที่ไม่เคยมีโอกาสเริ่มได้เห็นโอกาสเริ่มได้เข้าใจว่า เราทำอะไรกันอยู่ คือพี่ๆที่จัดงานหรือพี่ๆที่คร่ำหวอดในวงการที่เห็นโลกเยอะๆเนี่ย บางทีได้รู้อยู่แล้วแหละว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้าง แต่กับคนที่ไม่มีโอกาสได้ไปเลยเนี่ย ถ้ามันอยู่แค่สยามเนี่ยมันน่าจะไปได้ง่ายครับ ก็น่าจะเป็นประโยชน์มากๆ แล้วก็อยากจะชวนทุกคนมาร่วมกันนะครับ ว่าน่าจะมีกิจกรรมหลายๆอย่างเลยครับผม
นั่นหมายความว่าเราเองในฐานะที่เราก็รู้สึกว่าเรามีโอกาสเยอะอะแต่เราก็ยังรู้สึกว่ายังไปไม่พอ ยิ่งไป festival เยอะมันยิ่งดี เพราะว่าอย่างที่เราคุยกันอยู่บนเวทีตรงนี้ค่ะว่าเวลาเราไป festival เราได้พบปะเจอพูดคุยอะค่ะบางทีเราจะได้ food for thought หรือว่าเราจะได้อาหารของจิตวิญญาณสำหรับทุกคนที่อยู่ในอุตสาหกรรมนี้ เพื่อที่จะได้ช่วยกันขับเคลื่อน แล้วก็ทำให้ผลงานหรือว่าผลิตผลของพวกเราทุกๆคนนะคะ สามารถไปได้ไกลมากยิ่งขึ้นค่ะ มาถึงช่วงนี้นะคะต้องขออนุญาตว่าไม่ทราบว่ามีสื่อมวลชนท่านไหนมีคำถามอะไรบ้างนะคะ สามารถที่จะยกมือได้เลยแล้วเดี๋ยวเราจะมีทีมงานนำไมโครโฟนไปให้ค่ะ Next session is the Q&A session. If you have any questions at all, please raise your hand and our staff will bring over the microphone to you. มีคำถามไหมคะ เชิญค่ะ
You said that collaboration is the key to this festival. So is this festival going to be focusing on Thai and ASEAN films in context with the global cinema, both in their market and the film choice? You spoke about this word collaboration. My second question is the choice of venue. Is this Bangkok One going to be the venue? Because it's a bit difficult to navigate and reach movies on time. You know?
Okay, so yeah, for the answer. So yes, I mean, but the festival, I mean, not only to aim for Thai and ASEAN film, I mean, we aim more, I mean, for Asian film in general. I mean, so we <coughs> let's say it's kind of wider to bring more collaboration from all over, actually all over the world, especially Asia. Because I think it's important if that for filmmakers here, I mean, to have collaboration with other countries, especially like countries in Asia. And for the second question, for One Bangkok, <clears throat> yeah, maybe it could be one of the venues, but the venue of the festival, mostly it will be in Siam Square area, the usual place that you know, I mean, like Paragon Cineplex, SF World, House Samyan, or Lido, and more.
มีคำถามอะไรเพิ่มเติมอีกไหมคะ เชิญค่ะ
คุณดอนฮะทำไมจัดถึง19วันผมว่ามันนานมากเกินไปไหม
จริงๆคิดว่ามันอย่างนี้นะฮะหนังเนี่ยอาจจะเยอะทีนี้เนี่ย ที่ตัดสินใจว่า19 วันเพราะเราคิดว่าการฉายเนื่องจากหนังมันมีจำนวนมากเนาะเหมือนกับว่าเราพยายามให้มันไม่เบียดเกินไปเช่นอย่างในวันธรรมดาเราคิดว่ามันอาจจะไม่ได้มีรอบกลางวันอย่างเวลานี้อาจจะไม่มีเราอาจจะมีรอบเย็น เราคิดว่าเพื่อให้มันกระจายได้แต่ว่ากิจกรรมมันก็จะกระจายไปนะครับมีหนัง19หนังจะฉายทั้งหมด19วันแต่ส่วนกิจกรรมอื่นๆก็จะกระจายอยู่อย่างเช่นในช่วง market ก็จะเป็นวันที่2ถึง5ตุลาอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วทุกอย่างมันจะกระจายกันไปแบ่งเรียกว่าแบ่งกันไปอะไรอย่างเงี้ยนะครับ อาจจะรู้สึกว่ายาวหน่อย
คุณดอนนะช่วยบอก ไฮไลท์หนัง ผมเห็นมีแต่หนังเอเชียหนังยุโรปมีไหมหนังอเมริกัน
อ๋อมีหมดครับแต่ว่าเดี๋ยว
แล้วก็ดาราพวก
ตอนนี้อาจจะยังขอรอนิดนึงนะฮะจะแจ้งพร้อมกันอีกทีหนึ่ง แต่ว่าหนังเนี่ยอันนี้บอกก็จะเป็นหนังใหม่นะฮะหมายความว่าส่วนมากแล้วเนี่ย พูดง่ายๆคือเรามีเงื่อนไขว่าหนังเนี่ยต้องอายุไม่เกิน1ปี คิดว่าเรามีหนังใหญ่ๆที่จะมานะฮะไม่รู้ว่าสามารถพูดวันนี้ได้หรือยังเนาะ แต่มี หลากหลาย แล้วมีทุกแบบครับ
Masterclass นี่พอจะบอกได้ไหมมีใครจะมาพูดอะไรต่ออะไร
ตอนนี้ใช่ไหมก็คือวางไว้ไม่รู้พูดได้เนาะแต่ว่ามีวางที่คุยอยู่ตอนนี้มีอยู่บางท่านเนาะอาจจะเป็นดาราในเอเชียที่คิดว่ามีคนรู้จักตอนนี้กำลังประสานอยู่ก็จะเป็น master class แล้ว master class เนี่ยจะมาพร้อมกับโปรแกรม retrospective ของเขาด้วย แต่เดี๋ยวยัง ตอนนี้ยังไม่บอกแต่ว่าเดี๋ยวจะทยอยแจ้งข่าวให้ทราบนะครับ
เดี๋ยวทราบแล้วจะแจ้งรายละเอียดให้ทราบอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะคะ So this film festival will go on for 19 days, and it might feel like a really long festival going on for 19 days, but we are not only showcasing films, but we will also have workshops. We'll also have master classes as well, because we'll be inviting stars from around the world to join us, and we don't want them to just come and walk on the red carpet. We want them to come and try to share with us their experiences being in this industry, so all of us can get a little bit of something out of just not just like having someone come and walk on the red carpet only. เชิญค่ะ
Can you explain in brief the submission process, the screening process for selection of the films in the festival?
Actually, we don't open for submission because actually we don't have enough time, I mean, for this year. So we don't open for submission for features, but if anybody want to submit the film, they can contact the festival directly. There will be no fee. They can contact the festival. We will put the contact on Facebook so they can just get in touch and send the film for consideration. But there we open call officially for shorts. So now you can, if you have short films, you can submit for the Asian Short Film Competition. And there will be the selection process, there will be the selection committee who will watch the film and finally select the film.
เชิญค่ะ ทางด้านนี้ค่ะ
Hello, hi. I just wanted to ask, so the event is on September. You have a 1 month and a bit left. I wanted to ask how you are preparing for that in this really short amount of time. That's the first question. And also, second question is that I've heard that you said, first of all, initially it was in Icon Siam for the venue, for the market, and now you said that it's in Samyan Midtown and Siam Square. How are you going to work out the logistics between two places because they're very far apart? Thank you.
That's a good question, I think. So for the first question, <clears throat> because actually, yeah, there are not much time. We hope that there could be more time, but I think we will manage to do it. And for the second, yes, logistically, it's kind of not so near, but again, it's connected by the SkyTrain, so I believe it's okay. And I think the atmosphere in Icon Siam is kind of nice.
Any other questions? มีคำถามอีกไหมคะ ท้ายสุดนี้มีอะไรอยากจะฝากกับทุกๆท่านไหมคะ
ก็อยากจะฝากนะฮะว่าโอเคงานนี้กลับมาแล้วก็อยากจะฝากให้คิดว่ามันงานเนี่ยเราต้องการการมีส่วนร่วมของทุกๆท่านนะครับเพราะฉะนั้นก็ฝากมาชมหรือมาร่วมกิจกรรมในงานนะฮะหรือว่าถ้ามีหนังเนี่ยอย่างที่บอกว่าถึงแม้ว่าอย่างหนังยาวเราไม่ได้เปิด Open Call อย่างเป็นทางการแต่ว่าสามารถที่จะส่งหนังเข้ามาให้เทศกาลพิจารณาได้ซึ่งเรามีช่องทางอยู่นะฮะหรือว่าอย่างหนังสั้นใครมีก็ส่งเข้ามาได้พี่คิดว่าอยากให้เป็นเทศกาลที่อย่างที่บอก Power in Collaboration คือทุกคนมีเข้ามามีส่วนร่วมนะฮะ
เอาละค่ะสำหรับช่วงนี้ขอเสียงปรบมือให้กับทั้ง3ท่านด้วยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณค่ะ